สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องทศนิยม เราจะหาผลลบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 33 แบบฝึกหัด 7.13 ข้อ 1 หาผลลบ ข้อ 1 19.19 ลบ 8.01 เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ ตัวตั้ง 19.19 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือหลังจุดมีตัวเลข 2 ตัว ตัวลบ 8.01 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะหลังจุดมีตัวเลขอยู่ 2 ตัว วิธีทำเราต้องเขียนจุดให้ตรงกันค่ะ ตัวตั้งตัวเลขที่อยู่ทางด้านหน้าของจุดก็คือเท่าไหร่คะ 19 ตัวเลขที่อยู่หลังจุด 19 ตัวตั้งก็คือ 19.19 ตัวลบ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดคือ 8 ตัวเลขที่อยู่หลังจุดก็คือ 01 ตัวลบก็คือ 8.01 ใส่เครื่องหมายลบ ทำการลบค่ะ 9 ลบ 1 เหลือ 8 1 ลบ 0 เหลือ 1 9 ลบ 8 เหลือ 1 1 ไม่มีตัวลบยกลงมา ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ได้ 11.18 ข้อ 1 19.19 ลบ 8.01 ตอบ 11.18 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.